สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตวงตี้อีกแล้วนะคะ มิตซูลพบุรี สาขาดงจำปา by ตวงตี้นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้พี่ตวงขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางแดดกันนะจ๊ะ ลูกค้าเลิกบ่ายสามนะจ๊ะ เราก็จะตากแดดกันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้ามารับเองที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมมิตซูลพบุรี สาขาดงจำปานะจ๊ะ ก็คือโปรนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูรถกันว่าตัวนี้ลูกค้าได้รับโปรโมชั่นอะไรบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นรถรุ่นอ่ามิตซูกระบะนะคะเมกะแคปนะคะ จะเป็นตัวเตี้ยของเรานั่นเอง โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีแม็ก ฟรีฟิล์มนะคะ ฟิล์มกรองแสงแล้วก็ฟรีค้ำหลบป้ายนะจ๊ะ ตัวนี้ฟิล์มกรองแสงของเราก็จะเป็นสีลูกค้าเลือกนะคะ จะเป็นสีเขียวใสนะคะรถวัยรุ่น อ่า เป็นรถวัยรุ่นนะจ๊ะ ลูกค้าเลือกสีเขียวเสียวใสๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะเลือกเป็นแม็กสีนี้นะคะ ฝาครอบดิสสีแดงนะคะ แล้วก็จะเลือกโหลดเป็นหน้าสองนะคะ หน้าสองนิ้ว ข้างหลังสี่นิ้วนะคะ เป็นไงโปรโมชั่นจุกมากเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยว เรารอลูกค้ามาถึงโชว์รูมนะคะ อีกประมาณสักบ่ายสามนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงแล้วนะคะ อีกประมาณสองชั่วโมงลูกค้าก็จะมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันว่าลูกค้า เป็นยังไง ออกรถกับตวงตี้มีความรู้สึกยังไงนะคะ เอ๊ะลืมบอกว่าลูกค้ามาจากจังหวัดระยองนะจ๊ะ มาจากชลบุรีเลยนะคะ มาซื้อรถกับเรา ซึ่งโปรโมชั่นของเราดีมากๆนะจ๊ะ การันตีจากยอดขายนะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า ตอนนี้ลูกค้ามาถึงโชว์รูมเราแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ทำเอกสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูลูกค้ามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงนะคะ ที่มาซื้อรถกับตวงตี้วันนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อ่าลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ แนะนำตัวนิดนึงจ้า
ชื่อมายุรินสองค่ะชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
โอเค โอเค อันนี้มาออกรถคันที่
สอง
เออ <laughs> มาออกรถคันที่สองแล้วนะคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ออกรถกับพี่
ดีค่ะบริการดีค่ะบริการ
วันนี้ใช้เงินเท่าไหร่
สามพันค่ะรับรถได้เลย
เป็น สามพันรับรถได้เลยก็คือฟรีดาวน์สามพันจะเป็นค่ามัดจำป้ายแดงนะคะ แล้วก็มาซื้อซ้ำนะคะ ลูกค้า แล้วก็แนะนำลูกค้ามาให้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวยแล้วยังใจดีเนาะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็ส่งมอบลูกค้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเรารอลูกค้าตั้งแต่เช้านะคะ ลูกค้ามาถึงเราประมาณสี่โมงเย็นนะคะ จะห้าโมงจะได้เวลาเรื่องงานของเราแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ มิตซูลพบุรี สาขาดงจำปา บายตวงตี้นะคะ สวัสดีค่ะ